แมวเหมียว แมวเหมียว น้องเล็กสี่สีหางยาว เล็กสี่สีหางยาว เดินตรงนี้ <laughs> อันนี้กับสี่สี ขวานฟ้าหน้าดำ อ้อนหลวงปู่ เดินตามหลวงปู่ตลอด โอ้ย โอ้ย <laughs> ไม่ยอมหยุดเลย หยุดก่อน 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 หลวงปู่ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ย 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 <laughs> เอ้ย ทำไมเนี่ยนะฮะ ตามหลวงปู่ทำไม จะโดดขึ้นคอ เฮ้ย น้องหนุ่ม หนุ่มขาวดำก็มา หนุ่มขาวดำมาด้วยกัน <laughs> อ้อนหลวงปู่ เล็กสี่สีหางกวัก อ้อนหลวงปู่ หางกวักขวานฟ้าหน้าดำ นี่น้องเพชรดำน้อย เพชรดำน้อย น้องทอง ส้มขาว ทองหางกวัก ทองหางกวัก ทองอ่อน ทองอ่อน <laughs> น้องขวานฟ้าหน้าดำ โตกว่าน้องเล็กสี่สีนี่ เล็กสี่สียังผอมอยู่ลูก ผอม กับน้องทองหางกวักก็เท่ากันเลย น้องนี่มาทีหลังอ้วนกว่าแล้วเนี่ย น้องหางกวัก หางกวักอ้อนหลวงปู่ อ้อนกินนู่นกินอันนี้ อ้อนจนอ้วนแล้ว อ้วนแล้ว บุญชอบ บุญชอบก็มานี่ อุ้ย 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 ทองหางยาว ทองหางยาวก็จะโตกว่าทองหางกวัก ตัวโตเร็วกว่านะ โตเร็วกว่า ทองหางกวักเดี๋ยวพุงอ้วน แต่ตัวไม่อ้วน ตัวผอม <laughs> น้องส้มขาวก็อ้อนหลวงปู่เหมือนกัน เดินตามหลวงปู่ จะให้หลวงปู่อุ้มนะ ชอบให้หลวงปู่อุ้ม แล้วนี่น้องเล็กสี่สีแว่นดำ สี่สีแว่นดำมากับน้องดำเล็กตาหวาน <laughs> ดำเล็กตาหวาน นี่น้องเทา ไม่ใช่เทา น้องน้ำตาลขาว น้ำตาลขาวเล่นกับพี่ส้ม พี่ทองอ่อน น้ำตาลขาว น้ำตาลขาว เด็กๆออกมาเล่นกันนะ หลวงปู่ก็ขอนำภาพเด็กๆ น้องเล็กๆ เด็กวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ตอนนี้ออกมาเล่นกันละ เล่นแข็งแรงกันดีนะ แข็งแรงกันดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้ว แข็งแรงกันดี ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มีความห่วงใย มีความรัก ความห่วงใย ความเมตตาต่อน้องๆเหมียว วัดโป่งชัย น้องเหมียว น้องไก่ เด็กวัดโป่งชัย ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ